ขอขอบคุณ fan art สุดน่ารักจากน้องๆด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stranded Deep ใน part ที่ 12 แล้วนะครับกับผมกันนริซึบเช่นเคยนะครับผมนะก็พอดีก็อาจจะหน้าตาแบบว่าเศร้าหมองไปนิดนึงนะพอดีแบบว่าเพิ่งโดนด่ามานะครับ <laughs> โดนด่ามาในคอมเมนต์เขาบอกว่าทำไมแบบว่าต้องเสแสร้งอ่ะรู้สึกรำคาญ นี่ผมเสแสร้งตอนไหนครับ <laughs> ก็งงโอเคไม่เป็นไรครับเนาะ <laughs> นะสำหรับคอมเมนต์ที่ดูดีก็ขอบคุณมากนะครับผมมันช่างเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับผมเขาบอกว่าผมตกใจกลัวผีตกใจแบบเสแสร้งใครก็เคยตกใจกันทั้งนั้น <laughs> จะบ้าเหรอหูฟังมันดังนะครับแหมคุณดูคุณไม่ตกใจแต่ผมตกใจนะเพราะหูฟังมันดังมากเนาะโอเคเดี๋ยวเรามา พักเรื่องนะครับซีเรียสทิ้งไปนะครับเรามาสนุกสนานกันต่อดีกว่านะครับไป มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนเดิมนะครับก็มีน้องคอมเมนต์เข้ามาว่าบอกว่า พี่ถ้าพี่อยากเจอปลาวาฬนะครับจะต้องไปที่ ทุ่นนะครับนะ บางคนก็เขียนทุนมา <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมพอจะอ่านได้ว่าเป็นทุ่นนะครับนะ ฉลาม อย่ามาวุ่นวาย ดูฉลามดีไหม <laughs> นิสัยเสียแม่งชอบชนเรือแม่งกวน จริงๆนะครับ อะ โอ้โหดูมันปัดหางมันแกล้งเราอะครับขอฟันสักทีมา ขอฟันสักทีมา มาใหม่มา เดี๋ยวเจอเดี๋ยวฟันหน้าแหกอะ มาใกล้ที่ฟันหน้าแหกฟันหน้าแหก <laughs> ไปครับโอ้ชิงครับฟันแต่ชิง รีบครับรีบไปครับหนีก่อน ไปเลยเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเกาะนั้นกันดีกว่าวิวไปเลยโอเคตอนนี้เราถึงเกาะแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปที่จุดเรือล่มนั้นดูก่อนนะครับเผื่อจะมีของใหม่ๆให้เราได้เก็บนะครับผมไปเลย โอ้อันนี้ก็มีเรือคว่ำอยู่นะครับ ไปลงไปดูเลย ปรากฏว่าไฟฉายไม่เอานะครับไฟฉาย ซ้ำแล้วซ้ำอีก มอร์ฟีนครับ ใบพลาย fuel tank ได้โค้ดมานะครับเก็บโค้ดไปก่อนนะครับ fuel tank นะครับเก็บไปครับ เก็บหมดแล้วครับ <laughs> ขี้งกขี้งก เก็บไว้ก่อนอุ๊ยอะไรอ่ะโอ้ผมตกใจหมด โอ้ นี่คือเขาทำแบบ การหักเหของแสงนะครับโอ้โหได้เลยนะครับวิทยาศาสตร์นะครับ ฟิสิกส์นะแต่น้องก็คงจะได้เรียนนะครับผม เห็นปะ แสงเมื่อผ่านเขาเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ค่อยได้นะอันนี้ไม่รู้ทฤษฎีมั่วหรือเปล่านะแสงเมื่อผ่าน สิ่งที่แบบมีความหนาแน่นต่างกันที่แบบเป็นใสๆอย่างเงี้ยมันจะแบบดัชนีหักเหต่างกันใช่ป่ะไม่รู้ <laughs> คุ้นๆนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วเรียนมานานแล้วนะครับเนาะ นะก็สอดแทรกความรู้เบาๆนะครับนะ ว่าเวลาเราทิ่มปลาใช่ป่ะเราทิ่มปลาเราจะทิ่มไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่าแสงมันหักเหนั่นเองนะครับทำให้เรามองเห็นแบบว่าปลามันขยื่นไปอีกนิดหน่อยนะเราจะทิ่มปลาไม่โดนนะ เพราะฉะนั้นต้องคำนวณฟิสิกส์ก่อนทิ่มปลานะครับนั่นก็เวอร์ไปนะต้องอาศัยประสบการณ์ <laughs> โคตรจริงจัง part นี้แม่งจริงจังนะครับ นะ เดี๋ยวผมโยนไว้ก่อนนี้ก่อนแล้วกันนะวันนี้เราจะอยู่เกาะนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ โยนไปเลย ค้อน ผ้า ถังน้ำมัน ไป เมื่อกี้เรามีไฟแช็กนะครับดีครับเราจะได้ทำอาหารกินได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเก็บไฟแช็กไว้ก่อนนะครับ ผมอาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นหลักแหล่งนะเพราะว่า มันกลับมาบ้านค่อนข้างยากนะก็เราก็จะไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็สร้างบ้านแต่ละเกาะไปเลยดีไหม <laughs> สร้างแม่งทุกเกาะครับเป็นบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้แบบอยู่ชั่วคราวไง โอเคเดี๋ยวกลับไปหยิบไฟแช็กนะครับ ในแต่ละบ้านของเราแต่ละเกาะนะเราก็จะมีของไงของแต่ละเกาะนะฮะวางไว้นะครับเราก็ไม่ต้องเอาไป <laughs> เวลามาติดอยู่เกาะไหนโอ้สบายครับ แบบมีของแบบเต็มไปหมดไง นะครับมีของอยู่ทุกเกาะจริงๆ โอเคโอ้ย เรือทำไมมันกระเด้งสูงจังวะ เฮ้ยกระโดดได้สูงอะครับคุณผู้ชม เหมือนแบบดึง ดึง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  เมื่อกี้มันกระโดดสูงมากอะ โอเคช่างมันครับ ไปเรือต่อไปเลยโอ้โหเรือแถวนี้เยอะมากนะครับ ขอให้ได้ของใหม่ๆบ้างอะไรบ้างนะครับ เห็นว่ามีคนเคยได้ปืนป่ะมีน้องๆคนไหนเคยเห็นเขาได้ปืนกันป่ะครับ เห็นเขาบอกว่ามีปืนด้วยครับเป็นปืนแบบคล้ายๆลูกซองนะครับผม นะ นี่โอ้โหอันนี้นี่แบบใช้เพิ่มความเร็วได้นะครับ <laughs> ใช้ใบพายตอนว่ายน้ำนั่นเองนะครับ เหมือนมันจะเร็วขึ้นเบาๆเฮ้ยฉลามมา ฉลามมา ดู ไม่ธรรมดาจริง เสียใจนะครับผมยืนอยู่บนบกนะครับ <laughs> ตัวไม่โคตรใหญ่มันว่ายน้ำตื้นไปไหมวะฉลามเนี่ยเอ้ยอย่าหนีไปดิอย่าใบพาย เฮ้ย ใบพายแม่งจะหนีผมซะแล้ว อี <laughs> ดูฉลามแม่ง เอาแล้วครับผมลงไปข้างล่างดีกว่าครับ ปึ๊บฟ้าบโอ้มาเจนเต้อีกแล้ว ไฟฉายข้างล่างนี้มีอะไร เวลแทง โอเค เอาอย่าออกไม่ได้สิครับจะตายนะครับ อย่าอุ้ยเกือบโดนกัดแล้ว ไฟฉายครับไม่เอาครับ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่านะอย่านะอย่านะ กัดผมนี่ผมตีจริงอะผมฆ่าตายเลยนะครับจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ อย่า อย่า ว่ายน้ำว่ายน้ำท่าพาย เป็นวิธีการว่ายน้ำแบบใหม่อะไรครับอะไรครับกัดไม่โดนกัดไม่แม่นอย่ามาอย่ามา <laughs> ท้าทาย เหี้ยมันว่ายน้ำต่ำจังวะเฮ้ย เฮ้ยพูดคำหยาบลืม ตีด้วยพายตีด้วยพาย อย่า กัดผมนี่ผมเอาจริงอะ ผมเอาจริงนะครับผมเอาจริงนะครับขู่แล้วนะครับ ขู่นะ ขู่นะถือมีดนะถือมีดแล้วนะถือมีดแล้วนะอย่านะ อย่า บอกอย่าอย่าอย่า มา เดี๋ยวผมทำหอกดีกว่านะมีน้องบอกทำหอกสิพี่ หอกนี่แบบว่าโอ้โหมันแหลมเป็ดนะครับแบบฆ่าฉลามได้แบบสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำตามน้องที่บอกนะครับผม เอาดิเอาดิมีแล้วนะครับ ไปครับ ตามด้วยเชือกครับเชือก เชือกมาเชือกมาเชือกมา อ่ะหาของมาเผื่อๆไว้เยอะๆครับ ได้แล้วครับ spear เยี่ยมครับมาลองกันเลยดีกว่าว่า spear ใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ จุบปับปับจุบปับปับจุบปับปับ มีน้องบอกว่า พี่เสียงฟันฉลามพี่นี่ชุบปับฟับเหรอใช่ครับ ผมต้องชุบปับฟับ ชุบปับฟับเหรอชุบปับฟับชุบปับฟับนี่พอเราขึ้นน้ำแม่งหันหลังกลับมา มันแทงยากมากนะครับเนี่ย ไม่เบาเลยจริงๆ หายไปไหนละเฮ้ยมันกลับมาแล้วเว้ยกลับมาเหรอกลับมาเหรอชุบปับฟับชุบปับฟับ ไม่เงยทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้เอ้ยกลับมาแล้ว อย่า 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 อู้โดนลากไปแดกโดนลากไปแดกปล่อยปล่อยบอกให้ปล่อย โอ้โห โดนแล้วครับโดนลากไปแดกแล้วครับโอ้โหผมนี่จุ๋งเลยจุ๋งจุ๋งดิจุ๋งดิไม่ตายนี่เลี้ยงไม่โตไม่โดนอีกแล้วโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเฮ้ยผมจะตายยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวนะเอ้ยไม่ใช่หิวน้ำหายใจไม่ออก อย่าดิฉลามหายไปครึ่งนึงเลยฮะหัวใจของผมหัวใจของผมหายไปครึ่งนึงกันเลยทีเดียว ไปไหนแล้ว โอ้ตัวนี้นี่ไม่เบานะฮะตัวนี้นี่ไม่เบา มันไปแล้วอะครับท่านผู้ชม โหดว่ะตัวนี้โหดว่ะ ไปดีกว่าเรากลับบ้านดีกว่า ไปว่ายน้ำอย่างเร็วอะ รีบเลย <laughs> ผมนี่รีบขึ้นน้ำเลยครับ โดนเข้าไปอย่างนี้รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว หาแบนเดดที่เราเตรียมมาด่วนนะครับ Band-aid อยู่ไหน bandage แหม bandage อยู่นี่ปั๊บ ใช้ไปเลยสืบซาบสืบซาบนี่ bandage ผมไม่มีวันหมด โอเคเดี๋ยวมาทำอาหารกินกันดีกว่านะครับนะ ทุก part ก็ทำอยู่แค่นี้แหละครับนะอาหารอาเหินนะครับผมใช้มาเจนเต้นี่แหละ นะ ตัดไม้ไปเลยนะครับเพราะเรามีเยอะมากมาย มีน้องคนนึงอีกครับบอกว่า พี่ครับสามารถตัดไม้แบบว่าไกลๆได้นะครับ เออจริงว่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนคุณตัดไม้ได้นะครับ <laughs> โอ้มีเวทมนต์อีกแล้ว เออเจ๋งว่ะเออขอบคุณน้องนะที่อุตส่าห์คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ตัดได้อย่างไกลอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะมาเดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมลอกกองไฟกันสักหน่อยนะครับนะวันนี้เราจะจุดไฟแล้วก็ทำอาหารกินกันนะครับเอ๊ะ แล้วของผมวางไว้ตรงไหนหรอวะ อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจุดกองไฟอยู่แถวนี้นะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวสร้างบ้านต้นไม้ด้วยว้าบ้านต้นไม้จะเป็นอย่างไร <laughs> นะมันจะเป็นเดี๋ยวผมจะพยายามประยุกต์ให้มันเป็นบ้านต้นไม้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นบ้านต้นไม้ได้อย่างที่ น้องเขาต้องการหรือเปล่านะครับ มีน้องบอกพี่น่าจะสร้างบ้านต้นไม้ได้ครับเดี๋ยวลองดู ถ้าเราทำได้เราก็จะทำนะครับ จัดไปเลยวันนี้มีกิจกรรมลอกกองไฟนะครับ เอาเนื้อมาปิ้งได้ไหมเอาไปวางไว้ ปิ้งแบบกระชิดกระชาบนะครับนะปึ๊บมาขวานของเรามาเดี๋ยวเราสร้างบ้านต้นไม้นะครับก็จะมา ตัดต้นไม้เตี้ยๆออก นะครับระหว่างที่เราตัดต้นไม้อยู่นะ เนื้อฉลามก็สามารถปิ้นได้นะครับโอ้โหมันแบบมันหมุนรอบตัวเองนะครับนะ เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอจริงๆนะดิดูมันหมุนดูมันหมุน นะมันทำให้สุกทั่วถึงไงเป็นแบบว่า อัตโนมัตินะครับนะเป็นการสุกแบบอัตโนมัติเลยทีเดียว วางไม้ลงไป ปึ๊บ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  ได้ยังว่ายังไม่ได้เลย โอเครออีกสักพักน่าจะได้แล้วฮะอีกไม่นานแล้วฮะ โอเค โอ้ได้แล้วโอเคเรามีอะไรให้กินแล้วนะครับคืนนี้นะกิจกรรมลอกกองไฟของเรา อันไหนมันเนื้อสุกวะเนี่ยโอเคอันนี้ครับ กินเลย งวับเต็มเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวเรากินน้ำมะพร้าวอีกสักหน่อยแล้วกันน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว ฟืบฟาบ ฟืบฟาบ ชึบ ดื่มมะพร้าว ทีนี้เดี๋ยวเลือดเราก็ขึ้นแล้ว ทีนี้ก็ มาทำการตัดอันนี้ต่อนะครับ เพื่อที่เราจะทำเตียงก่อนนะครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวบ้านเราจะอยู่ใกล้ๆต้นไม้ต้นนี้แล้วกันนะครับนะ <laughs> ก็จะเป็นต้นที่เราสามารถที่จะเป็นบ้านต้นไม้ได้นั่นเองนะครับผม ไปขนของมา ระหว่างที่เราสร้างเราก็ต้องปิ้งด้วยนะครับปิ้งไว้ปิ้งไว้ นะปิ้งไว้นะครับเราจะได้แบบว่ามีอาหารกินด้วยไงครับนะเวลาเราสร้างบ้านแล้ว ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับโอเค มาเริ่มกันจาก formation นะครับ เบาๆ formation เบาๆไหนฟึบ formation มาแล้วนะครับบ้านต้นไม้ของเราจะต้องอยู่ใกล้ๆต้นไม้นะครับ ขอแบบสูงๆได้ป่ะ สูงที่สุดได้ประมาณไหนต้องลองดูนะครับ สูงที่สุดน่าจะได้ประมาณเท่านี้แหละครับนะ โอเคแล้วเวลาเราขึ้นบ้านนะครับเราก็จะแบบว่านี่ปีนต้นไม้นะครับ อุ้ยเชี่ยสูงไปสูงไป ลงครับลง ขึ้นบ้าน นี่ครับบ้านต้นไม้ของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำต่อกันดีกว่า นะครับ support ครับวางเข้าไปครับ วางเข้าไปครับโอเคตอนนี้อาหารสุกแล้วนะต้องเก็บ ไปกลับไปเอาอาหารนะครับ กลับไปเอาอาหารด่วน อยู่ไหนวะกองไฟกองไฟ กองไฟ กองไฟหายอ๋อยังอยู่ยังอยู่ ได้อาหารมากินแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้ โอเคบ้านต้นไม้ของเรา ทำอะไรได้อีกนะฮะต้องไปหาไม้มาเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวไปหาไม้มาก่อนนะครับ มาเรามาสร้างกันต่อเลย เพิ่มวอลไป ใส่วอลครับปุ๊บชุบฟืบฟืบได้แล้ว วอลอีกอันวอลอีกอันได้ป่ะ วอลอีกอันนี้ยังไม่น่าจะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราสร้าง support ก่อน support ชึบฟ้าบ support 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 จึบฟ้าบ วอ ฮะ เอาแล้วครับเริ่มเป็นบ้านขึ้นมาแล้วเริ่มเป็นบ้านขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าจะยังไม่พอนะครับ ต้องหาไม้เพิ่มอีกนะครับโอเคไปหาไม้ก่อนแป๊บ มาต่อเลยนะครับหลังคามาแล้ว หลังคาโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ประตูเหรอ เป็นประตูเข้าบ้าน ประตูเข้าบ้านไหนขอดูดิขอดูดิขอลองดิ ลองเข้ากันดูหน่อย ไป เปิดประตูสิครับ ขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมเอาชิบหายแล้วเข้า <laughs> ไม่ได้ ร้องอย่างนี้แบบนี้ร้องเลยนะครับโอ้ ผมไม่น่าทำประตู <laughs> ไม่บ้านต้นไม้ของผม บ้านต้นไม้นะครับเข้าไม่ได้ตรงนั้นน่ะ มาไหนๆก็เข้าบ้านไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหผมนี่แบบ ต้องทำแบบว่าแคมป์ไฟข้างบนบ้านแม่ง <laughs> เอาแบบแนวๆให้บ้านไฟไหม้กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ นะผมก็สรรหาอะไรทำไปเรื่อยแล้วครับแล้วทำไมตอนนี้เสียงซาวมันเงียบกริบขนาดนี้ โอเคโยนนี้ลงไป แคมป์ไฟมาดิแคมป์ไฟ เฮ้ยน่าจะสร้างแบบนี้ได้โธ่ไม่น่าเลยเศร้าเลยมันได้สร้างแต่ข้างล่างนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ บ้านต้นไม้ของผมก็ไม่สำเร็จนะครับด้วยความซื่อบื้อของผมเองครับ ไม่น่าสร้างประตูเลยโอ้เศร้าอ่ะ นะครับปิดประตูให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นบ้านแบบประกอบฉากแล้วกันนะครับนะเป็นบ้านต้นไม้ที่แบบว่า สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่ออะไร วิวมันสวยนะเว้ยไม่ธรรมดานะเว้ยโอ้โหแม่งโหมแป๊บนะครับนะดู โอ้เป็นบ้านที่แบบว่ามองไปก็เห็นต้นมะพร้าวโอ้สดชื่นสวย โคตรหลอกตัวเองเลย <laughs> โอเค นะเดี๋ยวเราไปไฟฉลามกันอีกสักหน่อยดีกว่านะครับผมบอกแล้วนะผมจะเอาสัก2ตัวนะครับใน part นี้นะครับจัดไปครับมาขอ2ตัวก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับโอ้ part นี้สั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับผม เอ๋ เรือมันเยอะมากเลยไม่รู้ผมไปดูมาบ้างหรือยังนี่ลูกฉลามก่อนเลย ลูกฉลามก่อนเลยลูกฉลาม ไหนวะทำไมจิ้มไม่ถูก ทำไมผมจิ้มมันไม่ถูกเดี๋ยวว่ายเร็วสิวะ เดี๋ยวหายใจแป๊บ ไอ้ลูกหลามเขาบอกให้ใช้หอกดีกว่าใช่ไหมน้องๆน้องๆบอกมานะ เราไม่ได้คิดเองนะครับ มันตายยากจังลูกฉลามนะฮะทำไมตายยาก เอาฝนตกเอาฝนตกเฉย เอาแล้วครับฝนมันเหมือนประกาศศึกให้เราได้ต่อสู้กับฉลามนะครับ ทำไมมึงไม่โดนเลยวะเฮ้ย โดนหน่อยดิตายแล้วครับเรียบร้อยได้มาแล้วครับหนึ่งฉลาม หนึ่งฉลามเล็กนะครับไปพาขึ้นบ้านหน่อย เดี๋ยวพามันไปนอนบนบ้านนะครับไหนๆเราก็แบบนอนไม่ได้แล้วนะครับขี่ฉลามไปเลย นะให้เป็นบ้านของฉลามแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงฉลามมาสัก2ตัวนะก่อนนี้ ครับบินแล้วครับตอนนี้ <laughs> ใช้ฉลามน้อยบินนิด โอเคขึ้นมาอยู่เลยฉลามนี่เป็นบ้านของแก ฉันจะตั้งชื่อแกว่าปีเตอร์นะครับดูหน้าปีเตอร์สิครับ มีความสุขสุดๆดูตาเขาสิครับ เย้ดูตาดิ ปีเตอร์นะครับคนแรกนะครับปีเตอร์เรียบร้อยนะไปหาเพื่อนเพื่อนร่วมบ้านก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เคยล่าฉลามขาวกับเขาเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะต้องจัดฉลามขาวซะแล้ว เดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่า นะครับ ไม่เอาอ่ะจะเอาพันธุ์อื่นบ้างอ่ะไม่เอาปีเตอร์แล้ว ต้องระวังไอ้ดีด้วยนะครับ ไอ้ปลาเนี่ยครับปลาสิงโตนะครับ ต้องดูดีๆดูดีๆทำปลาสิงโตได้ป่าวะเดี๋ยวลองหอกอาจจะใช้ได้ก็ได้นะ อุ้ยได้โว้ยได้โว้ยฆ่าปลาสิงโตแล้วโว้ย นะแต่น้องบอกว่าคงต้องแบบ ฆ่านะครับโดยใช้หอกนั่นเองนะผมก็ไม่แน่ใจ กูเป็นอีสุกอีใสเลย ไม่ ตายเหลืออย่างงี้โอ้โห เลือดโอ้โหอาหารนี่ผมหิวเลยครับไปเลยปลาสิงโต มึงไปเลยไปนี่เก็บมันมาอีก เก็บมันมาอีกโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตายโอ้ย โอ้ยไอปลาบ้าข้าจะโยนเจ้าขึ้นไปไอปลาบ้าไปอยู่กับปีเตอร์ไปอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่า ไอเน่านะครับมันทำผมเน่าเลยเนี่ยดูดิ โอ้ยดูแขนข้าเอาละครับโอ้ part หน้าต้องรีบไปหา antibiotic อย่างด่วนนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเป็น part สั้นๆนะครับด้วยความที่แบบว่า เหนื่อยนะครับวันนี้ก็อาจจะแบบนะอาจจะได้พูดแบบว่าเฮ้ยอะไรมากมายนะครับเพราะวันนี้แบบรู้สึกเหนื่อยเบาๆเหมือนเหนื่อยๆก็ไม่รู้ โอเคไงก็ขอบคุณที่ตามชมนะมาถึง part 12 กันแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะสำหรับใครที่คอมเมนต์ดีๆก็ขอบคุณนะใครที่คอมเมนต์แย่ๆก็ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ผมทำใจได้ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใน part หน้านะครับนะอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะครับผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากนะครับ บาย